มีใครเป็นป้าพอเห็นตั๋วเครื่องบินปุ๊บก็ขยันทำงานปั๊บใจคนทำงานคือการได้ไปเที่ยวทุกปีนี่แหละวันนี้เราจะมาบอก
ยา วัน
trick ว่าเก็บเงินยังไงให้ได้ไปเที่ยวทุกปีแถมมีเงินเหลือช้อปปิ้งช็อปหนักขนาดนี้มีเงินเก็บได้ยังไงไปดูป๊อปเป็นคนเก็บเงินไม่ค่อยเก่งนะ
ปี คือ
แต่ป๊อปเก็บเงินกับ Kept แอปเก็บเงินจากธนาคาร
เป็น
krungsri ในแอปเขามีระบบการออมเงินแบบหนึ่งกระเป๋ามีหลายกระเป๋าคือเอาดีถูกใจสายช้อปปิ้งแบบป๊อปมากเพราะเขามีฟีเจอร์ของกระปุกฟันแอบเก็บเงินให้เราเวลาเราโอนออกเป็นการออมแบบไม่รู้ตัวแป๊บเดียวมีเงินเก็บอีกก้อนละ
แล้ว ลูก เพราะ ที่จะ เป็น เพิ่ม
แล้วเขามีทั้งฟีเจอร์แอบเก็บและสั่งเก็บเลยนะสองฟีเจอร์นี้เลิศมากอย่างวันนี้ป๊อปออกมากินข้าวนอกบ้านหรือช้อปปิ้งก็จะตั้งใจให้แอปแอบเก็บเงินอัตโนมัติไว้เลยป๊อปเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์นะเก็บ
ทั้ง อย่าง ป๊อป ของ
ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆการโอนออกฟีเจอร์สั่งเก็บก็จะตั้งเก็บอัตโนมัติทุกสัปดาห์สัปดาห์ละห้าร้อยทุกคนเห็นตรงนี้ไหมน่ารักคือเหมือนเราได้ปลูกต้นไม้เลยอะแอบเก็บเงินแต่ละครั้งต้นไม้เขาจะขยับขึ้นเรื่อยๆเลยพอครบสิบครั้งก็จะได้โบนัสพิเศษด้วยคือเก็บเก่งขนาดนี้ปีหนึ่งก็ได้ตั๋วเครื่องบินละยังมีเงินเหลือไปช้อปปิ้งอีกสายช้อปปิ้งแบบป๊อปแล้วออมเงินไม่เก่งลองมาใช้แอป
หรือ แล้ว มาก เวลา แล้ว ก็ แถม ใคร ลอง
Kept ได้นะในแอปยังมีอีกหลายกระปุกให้ลองด้วยการเก็บเงินสนุกขึ้นเยอะไปลองดาวน์โหลดมาใช้กันได้นะต้องมีบัญชีธนาคาร
แล้ว ไม่ต้อง
krungsri มาก่อนก็สมัครได้นะ สะดวกมาก